สุขสบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีพ่อพ่อกับฟอร่ารากินีพี่น้องกระสวยก็ยังคนสร้างกะหลาย พอพอยามคำคำบรรยากาศแคมของจ้าพี่น้อง บรรยากาศที่สวยงามยามค่ำกับวิวธรรมชาติที่สวยงามจ้า กำลังนั่งเรือกันอยู่จ้าพี่น้องจ้า
ถ่าย
พี่น้องบรรยากาศนั่งเรือ
สบายดีพี่น้อง
จ้าสิเก็บอยู่ผักตบนะ
บรรยากาศก็ดีแน่พี่น้องยามค่ำๆฮะ
สิเก็บอยู่ผักตบนะ
นี่ เอ๊ะ เป็นหย่อมๆไป
พี่น้องสิไปเก็บผักตบเด้อจ้าจอดเก็บผักตบเด้อ เก็บผักตบไปให้บ่าวจอนนี่พระเจ้าผักตบไปก้อยพี่น้องจ้า
ก็อยู่
ผักตบสวา
ซุป
ไปเป็ดแล้วก็
ซุป
ไปซุป
ซุปใส่คั่วก็ได้
แซ่บบ่ ไม่ไม่รู้จริงตรงมีแต่เนื้อคอนโต อันนี้ก็คือแม่น้ำโขงนะจ๊ะพี่น้องจ้าแม่น้ำโขงจ้ะ แม่น้ำของนั่นเองพี่น้องภาษาลาวแม่น้ำของภาษาไทยแม่น้ำโขงจ้ะ สหากินหาปูหาปลาจ้าตามธรรมชาติ มานบ่มานบ่
จับ
อะไรคนโต พาพี่น้องชมวิวจ้ะพี่น้อง จอดนะแม่จอดเก็บผักตบนะ เก็บผักตบ อย่าแลดเข้าป่าเด้อพอเข้าได้ อ้าพี่น้องจ๋ามันจะเข้าป่าแล้ว กำลังเก็บผักตบกันอยู่จ้าพี่น้อง เก็บเอาแต่ยอดมันเด้อจ้า เอายอดน้อยมันพี่น้อง
ยอดที่โบราณก็ ทำไมไม่เอา เด้อพี่น้องเก็บผักตกนำกัน
<laughs> มาของเนี่ยครับบ่ได้เมื่อเสียเปล่าเท่ากับอย่างก็เก็บเปิดหมักเอื้อก็ได้จ้า
แม่ มักเอื้อก็ได้ ผักก็ได้
นี่แหละยอดแต่เพิ่นเก็บเอาเป็นยอดน้อยแบบซี่แหละพี่น้อง
ผักตบก็ได้
เพิ่นจะไปสุบเพิ่นว่า โดยมือนางคือดำแต่นางแต่นางบ่เคยกินดอกสิถ้ากินสีมือบาจัดนี่แหละ พากินหยังก็กินเบิดละจ้าอาหารผู้ไทยเป็นพากินน่ะของนางบ่เคยกินกันหลายอย่างเลยแต่มาอยู่นำกันนี่ มื้อนี้ก็สิได้กินเมนูผักตบชวา แล้วมันออกดอกแล้วงามตบ
แม่น งามเลย
แม่น เก็บเอาเก็บเอาเก็บเอาจ้ะพี่น้องจ้ะ
เก็บซอยนะพี่น้อง เก็บใส่บาตัวนี้เนี่ยจ้า
เกาะมาเกาะมา เอาให้มันพอสุกไปเลยจ้ะ จอดเก็บตามริมตลิ่งแม่น้ำโขงจ้ะพี่น้องจ้ะ
อยู่ไกลพี่น้อง
มีความพยายาม คือสิอยากกินแฮง วิธีซุปเฮ็ดจังใด
ซุปบ่ ก็ไปลวกลวกแล้วก็ ใส่พริกใส่ข้าวคั่ว
เราต้องเฮ็ดลวกมาซื่อๆบ่เราบ่ได้แบบว่าตำให้มันแหลกบ่
บ่ลวกซื่อก็ได้ งบบ่ ลวกซื่อก็ได้พี่น้อง ต้มธรรมดาเหรอ
มันบ่เปื่อยหวะ
ใส่งาบ่เปื่อย ว่างามีบ่
พี่ ทั้งพี่มันงามทั้งพี่
เอางามแฮงพี่น้อง
มีความพยายามอยากเก็บจ้า จากคนกลัวน้ำไม่เป็นไม่กลัวแล้วจ้าเพราะว่าอยากกินซุปผักตบจ้า ปกติเพิ่นเป็นคนย่านน้ำนะจ้าบ่าวจันนี้
ไปพัดก็แซ่บได้ ครับ
ผัดก็ได้
ผัดตก แม่นเฮ็ดผัดดีบ่ เฮ็ดผัดเอาเนาะ
ผัดคือผัดผักนี่หวะ
แม่น
มีความพยายามจ้าเอาเอา
ไม่
แต่หากมันงามๆเนาะ มาแล้วก็จะได้กิน ผัดผักตบหรือว่าซุปผักตบ ฝีมือบ่าวจอนนี่จ้า แซ่บบ่แซ่บก็ต้องละถ่าซิมมึงเด้อพี่น้องเด้อ ถ่าเบิ่งเด้อแล้วจะถ่ายให้เบิ่งดอกถ่ายซ่องบ่าวจอนนี่เพราะว่า
แซ่บบ่แซ่บก็ต้องกิน แซ่บบ่แซ่บก็ต้องกิน
เป็นเมนูที่แปลกนางยังบ่เคยกินจักเทื่อเพิ่นสิพากิน
โอ้อันนี้ยอดงาม
มีความพยายามนะจ๊ะ ความอยากกินและความพยายามจะจอดเรือเก็บนะจ๊ะ เมื่อมันขอสิจับเพิ่นย่างไฟอยู่แล้ว
เขาอยากย่างนะ
เพิ่นลดลมเพิ่นบ่ยอมย่างเออ
คือบ่ขับเรือเข้าไปพุ่นบ่
มันแน่นแล้ว
เก็บยากแท้
มันคาแล้ว
โยโยโย ความพยายามอยู่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นพี่น้อง
แมน เนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศก็ดีบรรยากาศก็งามบ้านนอกบ้านนาเนาะพี่น้องอันนี้
โอ้ยยอดงามๆพี่น้อง พี่น้อง จะแซ่บให้ยอดอันอ้องามๆ
เออแบบนี้มันงามเนาะ พี่น้องคนอยู่กรุงอยู่ไกลก็สิอิจฉาบรรยากาศแบบนี้เนาะเพราะบ้านนอกเขาก็ปลอดภัยจากโควิดแล้วครับอยู่กับธรรมชาตินะพี่น้อง อาหารการกินก็บ่ได้อึดคันดุหาก็มีเบิดพี่น้องเอ้ยมีสุอย่างสุดแนวดูปลูกดูหา จะได้กลับพอได้อยากมาหานางก็ยินดีต้อนรับเด้อจ้ายินดีต้อนรับเด้อจ้านางยินดีต้อนรับอยากมาเมื่อใดก็ได้เด้อจ้าติดต่อมาบอกนางก่อนว่าสิมายามใดแต่นางก็บ่ทันมีรถมีล่างเด้อจ้า มีรถไปเองดีที่สุด เดินทางสะดวกสบายจ้าพี่น้องจ้า แต่ฝั่งลาวขับรถคนละฝั่งกับฝั่งไทยเด้อจ้า ครับเออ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  บางคนก็ถามว่าเอารถข้ามได้บ่เอาข้ามได้เด้อจ้าพี่น้องเขาก็เฮ็ดหนังสือเฮ็ดพาสปอร์ตเหมือนกับพัดกับคนเฮ็ดพาสปอร์ตนี่แหละพี่น้อง เขาเรียกพาสปอร์ตรถจ้ะ แต่เห็นเพิ่นบอกว่ารถป้ายแดงมักที่เอาข้ามมาบ่ได้ รถผ่อนบ่ทันเบิด พี่น้อง มาเบิ่งผู้บ่าวเก็บผักตบชวา ได้หลายแล้วไป
หลายแล้ว
พออยู่
พอแล้วปะ พอแล้วปะ
แล้วแต่แล้ว
พอแล้วมึงเอาไป
พอมันประหับเป็นลวกมันสิบ่เหลือหน่อยโพดปะ
ไปรถ ไหว ออกยากเด้ เบิดแล้ว พอทำงานแล้วไหม
แต่ปลาเครื่องใหญ่บ่
ไปเมื่อไป
พอแล้วเมื่อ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 พี่น้อง นี่แหละผักตบที่เก็บมานะจ๊ะ ยอดก็จะได้ใจเบอร์อยู่ดิ นี่จากก็จะเอาแต่ยอดแบบนี้แหละพี่น้อง
ออกแบบเราแต่กระถิ่นซ้อมออกแบบนี้นี่พี่น้องเก็บออกให้เบิด ตัดออก
อ้าย
ซ้อมไม่ได้เดือนได้ปะเนี่ย น้ำน้ำน้ำเด้อ
พี่น้องก็จะได้กลับบ้านกลับช่องแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ้า พาพี่น้องชมบรรยากาศก่อนเมื่อจ้า
บรรยากาศดีแฮงพี่น้องเอ้ย
เนาะ เจ้าบินอ่อนลาหรือไรหงฟ้าจงมาเรียบดิน เจ้าอยู่พรหมินในเรื่อยมาสิ้น แค่เพียงผมแดง ปิดกัน อะไร จึงไม่ไป เมืองแม่ เห็นแค่พี่น้อง บรรยากาศยามค่ำก็สิสดชื่นแจ่มใสจังซี่ล่ะพี่น้องจ้าบรรยากาศที่แสนบริสุทธิ์กำลังเย็นเย็นจ้าพี่น้อง ตะเวนก็กำลังสิตกดินจ้านี่ค่ะเป็นน้ำโขง นั่นเป็นฝั่งไทยบ้านนาสีดาอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญนะจ้า ขันพระยักมาหานางกับขามมุกดาหารนะจ้าพี่น้องจ้า แต่ว่ามุกดาหารกับอำนาจเจริญมันก็ติดกันนะ แต่บ้านตกข้ากับบ้านนางเนี่ยเป็น เยื้องๆมันก็สิเชื่อมต่อกับจังหวัดมุกดาหารว่า บ้านนาสีดาขึ้นไปอีกบ้านหนึ่งก็สิเป็นบ้านห้วยเกาะแล้วก็บ้านถัดไปก็เป็นดอนตาลก็สิกลายเป็นจังหวัดมุกดาหารละจ้า อยู่ระหว่างมุกดาหารกับอำนาจเจริญนะจ๊ะ เจ้าบินอ่อนรา องฟ้า เมื่อลา บอกเรา คงด้วยกันสำคัญเพียงเจ้า มาที่ผู้ดีที่เรา เนาะจะได้ก็ขอบคุณสุขุสุขคนที่เป็นกำลังใจขอบคุณสุขุสุขคนที่ติดตามขอบคุณสุขุสุขคนที่ คอยเชียร์คอยอย่างหลายๆอย่างเนาะพี่น้องเนาะว่าจะเป็นคนที่ ผู้ใหญ่ใจดีที่คอย support ให้นางเป็นสะพานบอกสะพานบุญหรือว่าอย่าง กะหลายๆคนเนาะพี่น้องเนาะบ่อยากออกเสียงเรียงนามกันหลายคนที่คอยช่วยเหลือครอบครัวสุขสันต์หรรษาคอยค่าขนมน้องตาน้องตีแล้วจ้าส่วนนี้น้องตาน้องตีก็บ่ค่อยได้ออกคลิปนำเพราะว่า ไปถ่ายแบบนี้เนี่ยลงน้ำลงในก็บ่เอาลูกไปนำญาติพี่น้อง ถึงท่าเราแล้วจ้าพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็ขอฝากบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้นะจ้าฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe ให้นายนะแล้วก็ฝากติดตามช่องบ่าวจอนนี่นะจ้าเพราะว่าอยู่นำกันนี่แหละพี่น้องเป็นหมู่กันอยู่นำกันแล้วก็สิได้ถ่ายคลิปสลับกันไปสลับกันมานี่แหละจ้า เป็นหมู่กันเด้อจ้าพี่น้องจ้า